และ มเหสี นามว่าพระนางนันทา
เก็บเตะ บอก ไปใส่
ทั้งสองมีบุตรชายนามว่าพระปิ่นทองผู้ทรงมีหน้าตาอล่อเหลา ปานเทพบุตร
ตายโอ้คือบ้ามเหรอ มาสิเดี๋ยวดูไม่ได้ใส่หรอ
ภายในกรุงมิถิลา ภายในกรุงมิถิลานั้น มีผัวเมียภรรยาคู่หนึ่งทำมาหากิน พวกเขาทำมาหากินเย็นเช้าเย็นเล่า จนวันหนึ่งตกดึกฝ่ายภรรยาได้ฝันว่า มีเทวดานำลูกแก้ว มาให้นาง จนกระทั่ง นางตื่นเช้า แล้วรู้ว่านางตั้งครรภ์ และกำเนิด บุตรสาวชื่อว่าแก้ว มีอยู่วันหนึ่งพระปิ่นทองได้ไปเล่นว่าว ข้างนอกวัง และเผลอพลังชักว่าวออกหลุดมือไป และพระปิ่นทองกับเหล่าทหาร พากันตามหา ทหารเห็น ทหารเห็นเลยพูดว่า นั่นเด้นั่นเด้ว่าวของพระองค์ มาโต้ขี้ให้ขี้ให้มันถือไว้อยู่นี่นะ พระปิ่นทองจึงรีบไปหาม้าตัวนั้น พระปิ่นทองเลยถามว่า เจ้าเก็บว่าวของข่อยให้แม่นบ่ เจ้าซื้อว่าหยังข่อยสิมอบรางวัลให้แก่เจ้า แก้วมณีพูดว่า หม่อมฉันชื่อว่าแก้วเพคะ บัดนี้หม่อมฉันก็ได้เก็บว่าวว่าวว่าวของพระองค์ได้แล้วขอให้พระองค์รับหม่อมฉันไปเป็นเมียด้วยเพคะ ได้ อีกเจ็ดวันเราจะส่งขบวนเสด็จมารับเจ้าเข้าวัง หลังจากเจ็ดวัน ขบวนเสด็จก็มารับนางแก้วที่บ้าน และพานางแก้วเข้าวัง คุณอ้อฟังไฟเลยค่ะ พอถึงวังท้าวภูวดล ท้าวภูวดล ได้ทอดพระเนตรเห็นนางแก้ว จึงเกิดโทสะ จึงตรัสว่า
นี่นางแก้ว ถ้าเจ้าอยากแต่งงานกับลูกข่อย เจ้าต้องไปตัดเขาพระสุเมรุมาให้ข่อยนี่
นางแก้ว เลยเดินเข้าป่า นางแก้วเข้าป่าได้สามวัน แต่ก็ไม่มีวี่แววอะไรเลย จน หนึ่ง มาเห็นอาจารย์แมนณดาบทอง องค์หนึ่งอยู่กลางป่า แต่กลับเจออาจารย์แมนณดาบทององค์หนึ่งกลางป่า แก้วเข้าไปหาอาจารย์แมน อาจารย์แมนผู้เมตตาเลยเป่าคาถาณดาบทอง ถอดหน้าม้าออกและให้ นางแก้ววิ่งเข้าไปในถ้ำเพื่อไปเปลี่ยนใบหน้าม้าออก และแก้วมณีแสนสวย เลยมาหาอาจารย์แมนอีกครั้ง และอาจารย์แมน เลยให้ของวิเศษ สองอย่างคือ เรือเหาะจุดๆรถซุก และไม้คยทาพิเชษ และนางแก้วเลยขึ้นรถ แล้วนางแก้วเลยขึ้นเรือเหาะ เพื่อไปตัดเขาพระสุเมรุ พอไปตัดเขาพระสุเมนเสร็จนางแก้วเลยได้เปลี่ยนหน้าม้าออก บอ หน้าม้าแก้ว
ตัวบักตัวบัก เฮ้ยโมชีบอกกูเนี่ย โมชีเป็นกูเนี่ย
เออ นางจึงรีบ
เฮ้ย
กลับมาวัง เมืองมิถิลา เพื่อ ให้เขา พระสุเมนแก่ท้าวภูวดล
พูดกลับ เอาแค่นั้นบ่
อยู่มาวันหนึ่ง พระปิ่นทองต้องสู้กับท้าวกายเลน ตู ตู แล้วนางแก้วจึงจะขอสู้กับท้าวกายเลนด้วย ตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตายตกตาย และนางแก้วได้ตีทัพยักษ์สำเร็จ จนกระทั่ง พระปิ่นทองได้สังเกตว่า นางแก้วเปลี่ยนไปจึงมาง้อ ข่อยขอคืนดีกับเจ้าได้บ นางมางาม นางแก้วจึงถอดรูปแก้วหน้าม้าออกเป็นนางแก้วมณีแสนสวย เขาทั้งสองได้กอดกัน ด้วยความรักความจุ๊บ ต่อมา ท้าวภูวดลก็ได้จัดงานอภิเษกอันยิ่งใหญ่ ให้แก่ แก้วมณีแสนสวย และพระปิ่นทอง พวกเหล่าทหารกระเทยแก่กระเทยเฒ่าเกแก่เกเฒ่า รวมตัวกันเพื่อจะไปแสดงความยินดี ให้กับทั้งสอง One, two, three. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับลูกเสือด้วยนะครับ